สวัสดีครับ ผมนายพีรณัฐ เภานุช เลขที่ 6 5ชฟค1วันนี้เราจะมาอธิบายการทำงานของวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นโดยใช้ SCR ควบคุมการทำงานด้วยวงจรพัน ic 555 กันนะครับ โดยเราจะทำการทดลองต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ด้วยการเพิ่ม SCR 1 ตัวนะครับ กับตัวต้านทาน 270 โอห์ม 1 ตัวครับ และหม้อแปลงนะครับ เราจะต่อโดยการเอาขา3ของ ic 55เข้ากับขาเกตของ SCR นะครับ โดยเราจะจ่ายไฟจากหม้อแปลง 6 โวลต์เข้าขาแอโนดของ SCR นะครับ และต่อแคโทดของ SCR เข้าตัวต้านทานนะครับ ออกตัวต้านทานเข้าไฟลบ โดยเราจะวัดรูปคลื่นด้วยออสซิลโลสโคปโดยการคีบที่ขาแคโทดและขาลบนะครับ โดยเราจะได้รูปคลื่นประมาณนี้นะครับ พอเราปรับตัวต้านทานเกียร์มาครับ รูปคลื่นจะเปลี่ยนไปนะครับ ขอบคุณครับ